นั่นนั่นนั่นเอา เอา ได้แล้วได้แล้วปลายี่สกบ่ครับ ได้หลายแล้วบ่ครับนั่นหรือได้ซ้ำนั่นบ่
เออซ้ำนี่
โอ้ครับ เออโอ้ ได้หลายอยู่ตัวละเนาะ อืมปลาอีหยังล่ะพ่อใหญ่เนี่ย ปลายี่สกบ่โอ้ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่
ปลานิ่ก็มี
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของการ หว่านแหลงปลานะครับพี่น้องครับ บ้านร่องอโศกอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เอามาลุ้นกันนะเพิ่นนะครับพี่น้องครับว่าเป็นจังได เพิ่นสิหมานหรือบ่หมานจังไดนะครับพี่น้องครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับพี่น้องครับจากบ้านร่องอโศกนะครับพูนเห็นปั๊มปตทนะครับ พิกัดหนองเนี่ยก็อยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตทราษีไศลทางออกอำเภอโพนทรายนะครับ หรือว่าทางออกเขื่อนราษีไศลนั่นเองนะครับ ได้ล่ะ คือบ่ปลาหยัง บ่
กับบอกมูเด้อเขาจะไปสอน สอนคน สอนคนหนึ่ง
นี่เด้ได้ตัวนี่ โอ้ได้แล้วได้แล้วนั่น ได้แล้วได้แล้วปลายี่สกบ่ครับ อ๋อนวลจันทร์บ่เนี่ย มันคล้ายๆกันบ่กับยี่สก โอ้นั่นตัวใหญ่อยู่ไปเบิ่งไป ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ นี่บ่ครับนี่ตัวนี้คือนวลจันทร์บ่เนี่ย อืมใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ อืม เออใส่กำลังงามๆ
แล้วคนนึงมาอยู่กับความพัดกัน มันที่เรียกเนี่ยปวด แต่วันนี้วันน้องมัน กูกู้ไปแล้วเกือบสองโลไปที่เดียวขาดปวดโอ้
เอายกโซ่ก่อนยกโซ่ก่อน เออเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนอ่ะโอเคครับ <laughs> ได้หลายตัวแล้วนั่นน่ะโอ้เพิ่นนี่แสดงว่าเพิ่นนี่หมานได้นี่ได้บักอย่างหลายเลยน่ะ เอายกขึ้นเบิ่งครับได้หลายบ่ในหันน่ะลองยกขึ้นเบิ่ง ยกโซ่เบิ่ง บ่ เอาให้เราลองยกให้เบิ่งเบิ่งมาลุ้นกันมาลุ้นกัน มาลุ้นกันเป็นจังได โอ้ ได้หลายตัวนี่ โอ้ยแน่นอนเลยแน่นอนเลย แน่นอนแน่นอนเออ อ่ะ โอ้ ก็โอเคอยู่โอเคอยู่ได้หลายอยู่ บัตรสามร้อยห้าร้อยนะครับพี่น้องครับแพร่ห้าร้อย ฟังสามร้อยครับ บ้านร่องอโศกอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษบ้านเฮานี่เองนะครับพี่น้องครับ นั่นนั่นนั่นโอ้ เอา ทันบ่ทันบ่ โอ้บ่ทันเลยบ่ครับ โอ้ใหญ่ๆนั่นปลานิ่นบ่ครับนั่นโอ้ยใหญ่เนาะ โอ้สุดยอดเลยน่าจะโลกว่าสองโลนั่นน่ะ บ่
เขาคือระบาดตัวใหญ่
บ้านร่องอโศก อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับบรรยากาศคึกคักมากครับมื้อนี้บัตรห้าร้อย สามร้อยครับ แพร่ห้าร้อยฟังสามร้อยนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศเนี่ยคึกคักแห้งครับมื้อนี้ เอาบ่แม่นตัวเก่าบ่ ตัวเก่ามันหนีไปบ่พ้นเนาะ นี่ล่ะเขาว่าคาบสิได้กับมานมาขึ้นนกเจ้า
มันแม่นเด้อ
ฮะ
มันออกเว้ย
โอ้บ่ คือเห็นดิ้นอยู่เนาะ
อะไรนั่นเมียนของมาแหละ